เห็นไหมครับตัวเบลอโอ้โห ยังใหญ่ครับยังใหญ่ ยังใหญ่ครับ เนี่ยครับทางเข้า ทางเข้าถ้ำนะครับจะเป็นถ้ำน้ำผุด ก็จะมี ปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สารคดี สารคดีของผมเอง สารคดีสารคดีมั่วๆครับมั่วๆ
นั่นน่ะตัวอะไรเนี่ยตัวนี้
นี่มาถ่ายตรงนี้
ไอตัวบางๆมีตัวนะ
ตัวบางๆก็จะเป็นปลาสาวปลาเด็กนะครับ
นี่ไงเดี๋ยวตัวขาวเนี่ยตัวขาวเนี่ยนะ
ปลาอะไรครับปลาขาว
อืม
สวยไหมเพื่อนตัวใหญ่ดีจังไง
อันนี้พวกปลาพวกนี้จะเป็นปลา
ปลาพวง
อ๋อปลาพวงเป็นปลาท้องถิ่นนะครับที่ก็จะมีอยู่ที่แม่ฮ่องสอน ก็จะเป็นปลาที่ตะกะค่อนข้างตะกะนะครับ
ไม่ขี้จะว่าปลาเขาอีก
โยนอะไรไปกินหมดนะครับ
ลองลองดูฮะ
ลองลองไอโฟนดิ
ลองดูผมเนี่ยผมลงไปมันยังแดกผม
ไอโฟนไวที่มันกินไหม
ดูครับดูแต่ละตัวครับโอ้โหตัวนี้นี่นะครับพุงกลางเลยครับ คือตัวนี้อาจจะเป็นปลาสายพันธุ์ที่ว่าตะกะครับ เป็นปลาที่ไม่มีพ่อมีแม่แต่เลี้ยง
ปลาชูชกเหรอ นี่นี่ตัวนี้ใหญ่สุดนี่นี่นี่แดง
ไหน
พิเศษปิดปาก
นี่
นี่บักเอกนี่นี่
นี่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 
นี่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 
นี่ใหญ่กว่านี่นี่ นี่นี่ดำแล้วนะ
นี่
นี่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 
นี่ ของกูเล็ก
ไอ้ป๊อกนู่นไปนู่นแล้วนู่นเห็นไหม
นู่นไอ้ป๊อกโอ้โห
นู่นนู่น ไก่ตัวล่างนะน้ำเงินนะ
โอ้ตัวยาวมาก
เออล่าง แม่งแล้วเวลาตายมันอยู่ไหนวะ
ไปนู่นแล้วมีไม่กินไป
ก็ปลาพวกนี้ก็จะขี้เกียจนะครับไม่หากินแล้วครับ หากินไม่เป็นแล้วครับ